สวัสดีครับ สวัสดีชาวสปอร์ต ยี่สิบสี่ เอช อาร์ ทุกท่านนะครับ วันนี้แซมบักกลับมาเจอกันอีกครั้งครับ กับทัศนฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้วันอาทิตย์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ฟุตบอลเบลารุส Premier League มีทำการแข่งขันอีกถึง สี่ คู่ด้วยกันนะฮะ ซึ่งคู่ทีเด็ดที่ผมจะหยิบยกมาฝากแฟนๆให้ได้ติดตามเนี่ยเป็นเกมคู่ สี่ ทุ่มครับ ระหว่างบาเต้บริซอฟจะลงสนามพบกับเนมันกรอตโน่ครับ ทางฝั่งของบาเต้เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางคะแนน แล้วก็ผลงานในช่วงหลังต้องบอกว่ากำลังขึ้นหม้อเลยครับ มั่นใจสุดขีดเลยนะครับ สี่ เกมหลังยังไม่แพ้ใครในทุกรายการ แล้วก็ สาม เกมหลังในเกมลีกเนี่ยเป็นการชนะ สอง แล้วก็เสมอ หนึ่ง ที่สำคัญเนี่ยยังไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลยนะครับ จะเห็นว่าเกมรุกก็ดีเกมรับก็แกร่งนะครับ ในขณะที่เนมันกรอตโนตอนนี้อยู่อันดับ สิบเอ็ด ล่าสุดเนี่ยนะครับเอาชนะ บี จี ยู มา สาม ประตูต่อศูนย์ ก็โอเคละเรื่องความมั่นใจเนี่ยมีแน่ๆนะครับ เพราะว่า บี จี ยู ก็ถือว่าเป็นทีมในกลุ่มบนของหัวตารางเหมือนกัน แต่การออกมาเจอกับบาเต้บริซอฟในเกมนี้ผมว่าไม่น่าจะใช่เกมที่ง่ายสำหรับเนมันกรอตโนแน่นอนนะครับ ซึ่งเรทที่เปิดออกมาเนี่ยนะครับก็เทมาทางฝั่งของบาเต้นะครับต้องยิงถึง สอง ประตูถึงจะได้เฮ ซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับฟอร์มของบาเต้ในตอนนี้เนี่ยนะครับเกมรุกดี ยิงประตูได้ต่อเนื่องเกมรับก็แข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ในการเจอกับเนมันกรอตโนไม่น่าจะใช่งานที่เป็นไปไม่ได้สำหรับบาเต้บริซอฟที่จะเอาชนะได้ถึง สอง ประตูนะครับ เพราะฉะนั้นครับเลือกเชียร์ไปที่บาเต้บริซอฟนะครับ และใครที่ติดตามคลิปนี้อยู่ครับฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิป รวมไปถึงแฟนเพจ สปอร์ต ยี่สิบสี่ เอช อาร์ กันด้วย เรามีคอนเทนต์ดีๆนะครับในเรื่องราวของฟุตบอลทั้งฟุตบอลไทย และก็ฟุตบอลต่างประเทศให้ได้ติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ